ด้านเลขาธิการสบตนะคะก็ได้มีการเปิดใจนะคะกับนักข่าวหลังจากเข้าร่วมวันนักข่าวที่จังหวัดสงขลานะคะกรณีการโดนคำสั่งย้ายแบบกระทันหันนะคะระบุว่าในอนาคตเองตัวเองก็อาจจะมีการผันตัวเองไปเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็อาจจะได้รับรางวัลเป็นเกษตรกรดีเด่น พลตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสบตนะคะเดินทางไปร่วมพบปะกับสื่อมวลชนนะคะในวันนักข่าวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งงานนี้จัดโดยสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยโดยมีทางด้านผู้ช่วยเลขาธิการสบตคุณสุนิสารามแก้วก็เดินทางไปร่วมด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีคุณชัยยงมณีรุ่งสกุลนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยและสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วม โดยโอกาสเดียวกันนี้นะคะทางด้านของนายชัยยงมณีรุ่งสกุลยังได้มอบโล่เกียรติคุณบุคคลซึ่งเป็นประโยชน์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แก่เลขาธิการสบต โดยระบุว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ทางสมาคมได้มอบให้กับทางเลขาธิการสบต ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบสุขของประชาชนอย่างแท้จริง ด้านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรนะคะได้เปิดใจกับสื่อมวลชนจากกรณีคำสั่งย้ายโดยบรรยากาศนะคะที่การพูดคุยก็เป็นไปอย่างอบอุ่นพร้อมทั้งให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยพลตรีนะคะระบุว่าถ้าทางรัฐมนตรีมีมติตัวเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานทันทีถ้าถามว่าทราบมาก่อนไหมยืนยันว่าตัวเองก็ไม่ทราบเพราะว่าเสนอต่ออายุไปตามปกติซึ่งต่ออายุได้สองครั้งครั้งละหนึ่งปีเลขาธิการสบตยังกล่าวอีกค่ะว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเราต้องเดินบนท้องถนนกับระเบิดที่อยู่ตามท้องถนนเราใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องมือค้นหาได้กู้ได้แต่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีกับระเบิดในใจคนความเข้าใจความเข้าถึงถึงจะเก็บกู้และคลี่คลายได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกันทุกท่านอีกครั้งเพื่อเก็บกู้ความรู้สึกในใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และกล่าวทิ้งท้ายว่าอาจจะได้เห็นเกษตรกรที่ชื่อว่าสมเกียรติผลประยูรแถมจะเป็นเกษตรกรที่เป็นตัวอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นด้วยก็ได้เรามีเสียงนะคะบางช่วงบางตอนของท่านเลขาธิการสบตไปฟังกันค่ะ
เพราะในเมื่อทาง คณะรัฐมนตรีได้มีมติผมปฏิบัติทันที นะครับถ้าถามว่าทราบก่อนไหมไม่ทราบ เพราะว่าเสนอต่ออายุไปตามปกติปกติแล้วจะต่ออายุได้สองครั้งครั้งละหนึ่งปี ก็ขอบคุณที่ได้ร่วมมือทำงานกันมาเต็มที่ แล้วก็พร้อมเดินหน้าอนาคตข้างหน้าก็ อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็มีโอกาสอาจจะได้ร่วมกันอีก หัวใจเต็มร้อยนะครับเพราะคิดว่า ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเดินบนท้องถนน กับระเบิดที่อยู่ตามท้องถนน ใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ค้นหาได้กู้ได้ แต่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กับระเบิดในหัวใจคน ความเข้าใจความเข้าถึง ถึงจะเก็บกู้และคลี่คลาย มีโอกาสจะร่วมกันในท่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเก็บกู้ความรู้สึก ในหัวใจของพี่น้องประชาชนในภายภาคหน้า